มาเอ้ย โอ้ใบใหญ่มาก ตามคำเรียกร้องครับ ตอนนี้สวนตะกร้าเรานะครับ มีขายใบทองหลางแบบสดแล้วนะ ถ้าใครสนใจสามารถทักเข้ามาได้นะครับ มาครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศตัดแต่งกิ่งทองหลางกัน เราก็จะตัดเอาเฉพาะด้านที่เข้าไปรบกวนทุเรียนนะครับ สังเกตว่าเห็นไหมมันจะเริ่มชนกันแล้วแล้วตอนนี้เป็นช่วงที่ทุเรียนกำลังแตกใบอ่อนด้วยนะ มา มาเอ้ย โอ้ สุดยอดครับ ใบใหญ่มาก อันนี้จะเป็นก้านแดงเนาะส่วนมาก อ่อนๆจะเป็นก้านแดงครับ พอแก่แล้วจะเขียว ใครที่สนใจนะครับ ใบเอาไปหมักจุลินทรีย์ได้นะครับ เอาไปหมักกับปุ๋ยคอกได้ และที่เด็ดที่สุดครับ จะบอกว่าที่เด็ดคือตรงไหน นี่ที่เด็ดคือตรงนี้ เราสามารถเอาไปกินกับส้มตำกับเมี่ยงคำได้ครับ มีความอ่อนแล้วก็มันนะครับ มีความหอมด้วย นี่ใบต้องเป็นแบบนี้ครับกำลังทาน กำลังอ่อนๆนี่ ประมาณนี้นะกำลังห่อเป็นเมี่ยงใช้แทนใบชะพูได้ นี่แก่ไปหน่อยนะครับ อ่อนๆอย่างนี้ กำลังทานเลยยอดนี้กินกับส้มตำอร่อยมาก